ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้ปะวันนี้ที่ 30
เราก็ไปที่ TikTok
ไม่ได้อยู่30,000 กว่าบาทมันไม่พอ
แต่ตอนเย็นก็ได้อีก
ตอนเย็นได้ค่าอะไร
ปลาร้า ไลฟ์ปลาร้าของคน
นี่แล้วก็กดดูนี่มันจะเป็น
ตอนเย็นไลฟ์ปลาร้านะครับ แต่อะไรคนเดียว
เขาไลฟ์คนเดียว
ไปติดตามดูธัญญ่าด้วยนะ
อันนี้ร้านค้าของเรา นี่เห็นไหม
ให้มันตัดก่อน เป็นรถตอนแลงเลยโอนคืน เมื่อคืนไลฟ์หรือนอนหลับปะ ฮะ เมื่อคืนไลฟ์ ไลฟ์ครับ ไลฟ์แป๊บเดียว เสื้อสวยเอาไหม ประมูลไหม อย่าประมูล เอา ลองเอาเสื้อมา
ประมูลได้ไง เพิ่งใส่ครั้งเดียวเองเสื้อเพย์บอยนะเนี่ย
ลองเอา ลองเอาเสื้อมาเบิ่งสองสามตัว สิเปิดให้เบิ่งแล้วก็สิพร้อมประมูลในมื้อต่อไป จะเอาเสื้อของธัญญ่าให้ดู เตรียมเอฟนะ แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ให้ดูเฉยๆก่อน
เนี่ย ถ้าสมมติว่า
เสื้อเยอะมาก
ที่ขายอยู่แล้ว
ชุดของเขาเยอะมาก
ในตะกร้าหน้าไลฟ์
มีแต่ตัวสวยๆ
สินค้าหมดใช่ไหม
แล้วก็
ส้มกับน้องก็มาดูตรงนี้
ใส่ไม่ได้นาน ใส่ครั้งสองครั้ง ก็ไม่ใส่ ก็ซื้อใหม่ แบบมันเป็นแบบงานเนาะ ต้องได้เปลี่ยน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนอะไรตลอดเวลานะ ไม่
อุ๊ย อันนี้เขาไม่ขายแล้ว เขาจะเอาไว้ใส่
ขายไหม
ไม่
ไม่ขายแล้วเหรอ
มาเพิ่มว่าแบบพี่จะบอกว่าเพิ่มเท่าไหร่ ก็ค่อยพากันมาเพิ่ม
นี่ เอาไปเลยครับ 100 บาท เอา โมเมน
ไม่
เอา 100 ไหม
อันนี้คือเสื้อผ้าที่โละนะทุกคน แต่ไม่โละแหละ
ตัวนี้ด้วย 100 บาทเนาะ เห็นปะ
ไม่ให้หรอก
เอาบ่ขาย เอามาเบิ่งที่เอาตัวที่ว่าที่ขายให้นะ 100 บาท เอฟ เอฟ ไม่แพงหรอก 100 บาทพร้อมโอนแล้วเนาะ เพราะเราว่า 100 บาทพร้อมโอน เอามาแม่ เอาตัวที่จะขายหั้นนะมาเบิ่ง
ไม่ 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 คืนนี้จะขายแหละ
คืนนี้ขายอะไร คืนนี้มีไลฟ์
ไลฟ์เสร็จก็ขายไง
แล้วไปกินข้าวกับแม่เบบอก
อ๋อ แม่เบบอกเหรอ
หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ก็ได้
แม่เบบอกเหรอ
วันนี้ก็ได้ มื้ออื่นก็ได้ ถ้าไม่ว่างก็พรุ่งนี้ ขายกลางคืน ปลาร้ากี่ทุ่มเพิ่นไลฟ์
2 ทุ่ม
ธัญญาเขาไลฟ์ปลาร้านะครับ
2 ทุ่มครับ
เขาไลฟ์ปลาร้า แต่อาโล่ไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะ ปลาร้าของคนลาวที่ลาวนั่นแหละ ของวิน
เรายังไม่ขาย
วิน
เรายังไม่ขายตอนนี้
วินนะเพื่อนนะ
ตะกร้าไปแล้ว โอ๊ะ อาจจะลงผิดด้วย นี่ ปิดใช้งาน
พี่ย่าหนูเล่น เพลงแฟนเก่าบ่เซาลืมของพี่ย่าแล้วนะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เป็นรูปภาพ
วันไหนแจกเสื้อคะ
วันที่ 1เดี๋ยวแจกให้
โอ้ย
ทำไมอาโล่ไม่ได้ไลฟ์ด้วยเขาไม่ได้จ้างค่ะ
ให้ ย่าเขาไลฟ์
ค่ะ
เดี๋ยวจะนั่งดู
ถ้าจะไลฟ์ขาย
ย่าที่ ย่า ที่ตีปิดกั้นเด้อเซ็กซี่วันนี้ฮะ ตี้
TikTok เขากลัว TikTok ปิดกั้นเซ็กซี่ไม่เดี๋ยวตอนไลฟ์ขายปลาร้าหนูไม่ปิดกั้นเออหนูไม่ใส่อันนี้
ไม่เป็นไรของไรอาโล
TikTok อาโล่
ปลาร้าคนลาวเฮานอแมนครับของพ่อข้าวิน
ใช่นี่
วันนี้จะได้ชิมปลาร้าลาว
ส่งคอลลาเจนให้กินหน่อยดู ไป ส่งคอลลาเจนให้กินได้ไหม ไหม อันนึง
พี่ปิดไปแล้วไงอันนี้ ร้านค้า
อือหืออือหือ
TikTok
คอลลาเจนเด้อ2ช้อน
ดีนะเพราะว่าอันนี้มันมีความชื้นเหมือนแบบเคย
ไม่ค่ะไลฟ์ขายเสื้อผ้าเมื่อไหร่เร็วนี้แหละ
มันเป็น
หา
ไลหน้าใช่ไหม
วินที่ถ่ายรูปกับเบลล่าเหรอคะใช่ครับที่ถ่ายรูปกับพี่เบลล่าเนี่ย
เออนั่นแหละอันนี้ลบออกได้ ต้องไปทำ นี่ก็กด TikTok Shop
เดี๋ยวเสื้อผ้ายาเดี๋ยวจะมา ขายให้ รอหาเวลาว่างก่อน
ใช่กดคำว่าเพิ่มแล้วก็กลับเลย
ทำไมตัวใสเหมือนแมงกะพรุนเลย
นี่สินค้ากดไลค์
แมงกะพรุนตัวมันมีหลายหลายพันนะ
ยังพระเจ้ากดเนี่ยแหละ
ปลาร้าของวินทำไม อ๋อ
สองคนเด้ สองคนเด้ต้องอย่าหลงเด้
เดี๋ยวย่าเขาไลฟ์วันไหน
เราสามารถกดไปดูได้เลยแก้ไข ว่า บางทีมันจะขึ้น
ไลฟ์ปลาร้านะครับปลาร้า
แสดงว่าอะไรเขากับสมมติอ่ะถ้ามันนานเกินไปก็ใส่ ต้องการใส่ เป็นวัน
อยากไปซื้อปลาร้าเขาน่าจะมี TikTok มั้งหรือไม่มี
เนี่ยบางที
พวกมีเหรอ
เราไม่รู้ว่ามันสลับ
เขาจะบอกพี่มิ้นว่า
มากดออก
ให้ส่ง
ส่งอะไร
ส่งตัว test เลมอนกับสตรอเบอรี่ให้เขาหน่อยมันหมดแล้ว
เอาที่อยู่ของพี่เข้ามา ส่งอันนี้ไปให้ส่งเสื้อไปให้พี่ ที่อยู่
ทีนี้สมมติพวกพี่บอกว่า ตอนนี้มันมีปลายทางใช่ไหม แล้วพวกพี่บอกว่า
เมื่อไหร่กับเราจะ
ปลายทางให้หน่อย
ยังไม่รู้ครับผม ทานวิตามิน เพิ่นจักช้อนนี่ บ่ นี่ทานคอลลาเจน
กดแก้ไขเลย เห็นไหม บางทีอะมันเป็นไปทั่ว
คอลลาเจนแล้วก็เซรั่มแล้วก็กันแดด ถ้ากินเยอะก็ไฟเบอร์ ในช่วงนี้ก็กินไฟเบอร์ เพราะว่าลดหน้าท้องอยู่ ก็เลยกินไฟเบอร์ ไม่ค่อยกินเยอะ
ไม่อยากทำปลายทางแล้วก็กดตรงแก้ไข แล้วก็
พอหน้าท้องลงปุ๊บ แล้วก็จะเพิ่มน้ำหนัก
ตรงนี้แล้วก็อัปเดต
เพราะว่าพวกพี่ก็จะแบบบางทีก็ไม่อยากเปิด
ให้บินไม่จ้างอารุด้วย เขาจ้างย่า ไม่เป็นไร
ท่านี้ ท่านี้เห็นไหม กรอกข้อมูลสต็อก ท่านี้นะ ถ้าสมมติมันขึ้นแบบนี้นะ
มื้อแลงมีตะกร้าบ่ หรือว่ามันน่าจะผ่านเฟซมั้ง ว่าให้คนลาวรู้หรือว่าอะไร
อะไรนะ
มีติ๊กต็อกไหม
ติ๊กต็อกคือ
ตอนเย็น ตอนเพิ่นไลฟ์ปลาร้าบ่มี
ไลฟ์ในนี้แหละ ไลฟ์ของเขา
เอา แล้วมีตะกร้าซั่นบ่ มีเหรอ มี มีเฉย มีตะกร้านำ มิสแกรนด์มีญาติ มีย่าติ อ่านหยังบ่เข้าใจ
มิสแกรนด์มีญาติอาโล่ด้วยสวยๆ ไผ
ไผ
ญาติ สุ่มแจกเสื้อเหรอคะ ใช่ค่ะ สุ่มแจกเสื้อ
ไผ ญาติอาโล่ ไผเหรอ
สุ่มแจกเสื้อเพลง
มิสแกรนด์วันไหน เมื่อวานเหรอ